สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะพี่น้องจ๋ารวมทั้ง4นอยนะคะ หรือพี่ๆจะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูผลของวันที่ 8 ก่อนเนาะค่อยดูผลของวันที่ 9 นะคะ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะออก294นะคะ2มา9มา4มานะคะพี่น้องจ๋า94แอดมี49เนาะเข้าที่ตัวกลับนะคะ ตารางแตก3ตัวเนาะพี่น้องจ๋า อาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะคะแอดเขียนผลสรุปผิดนะคะพี่น้องจ๋าส่วนล่าง15เนาะหลุดไปนะคะพิเศษบน200นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ2มาหลักร้อยนะคะล่าง24 24ไปเข้าตารางนะคะ2มาอีกนะคะวิ่งรูดที่2ฟันที่2ส่วนในน้อยปกตินะคะ224 24มาอีกแล้วนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดตัวฟันได้เฮนะคะ ล่างปกตินะคะ9669นะคะ9669เข้า ตารางเนาะพี่น้องจากเข้าตารางนะคะส่วน VIP นะคะ050ล่าง03เนาะ03สายวิ่งสายรูดมาทั้ง2ตัวนะคะทั้ง2แล้วก็3นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ไปกันต่อในของวันที่9นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี5 3 6 8 2 4เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันอย่าลืมนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งรูดที่6 วิ่งรูดที่6แล้วก็3นะคะวิ่งรูดที่6แล้วก็3ฟันที่6นะคะ มาดูกันตัวที่แอดจับคู่นะคะ62 64 68นะคะ ส่วน3เนาะมาดูกันนะคะ3ก็จะมี32 35 39นะคะสำหรับในชุดกันก็จะมี52 48 40 48แล้ว48แล้วก็40นะคะพี่น้องจะมาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ จะตรงใจกันกับพี่ๆหรือเปล่านะคะ อันนี้6กับ3อย่าลืมแปลงเป็น63ด้วยเด้อพี่น้องจ๋านี่ อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ63เนาะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี63 62 62หรือ92เนาะพี่น้องจ๋า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ23เนาะ68หรือ98สำหรับในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่52นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้าก็ เอาไปเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ